ในคลิปนี้ผมอยากอธิบายให้กับเพื่อนๆว่า บางคนลบคลิป นะครับไม่ออกไปดูในกล่องข้อความสนับสนุนแล้วฉันลบโพสต์นี้ออกแต่ทำไมโพสต์นี้ฉันลบไม่ออก อ่านะครับเพราะว่าอะไรครับ คือเราต้องไปลบในต้นตอครั้งแรกที่เราทำ นะครับอย่างเช่น นะครับคือเราลบโพสต์แล้วโพสต์นี้ลบออกแต่โพสต์นี้ลบไม่ออกทำยังไงก็ลบไม่ออก นะครับ คือถ้าเราโพสต์ลบไม่ออกเนี่ย นะครับมีผลเสียยังไงบ้างนั่นก็คือนะครับการติดเหลืองใช่ไหมที่เพื่อนๆจะเจอกันหนึ่งละติดเหลือง กับสองละโอเคละฉันตั้งค่าไม่ผ่านเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองเนี่ยจะอยู่ใน เนี่ยประมาณนี้นะครับทั้งสามอย่างเนี่ย นะครับในกรณีที่ลบไม่ออก เราไปดูในกล่องข้อความสนับสนุนแล้วนะครับเราต้องไปไล่ลบต้นตอต้นฉบับ ต้นแรกที่เราต้นทางที่เราทำเนี่ยนั่นก็คือเข้าไปที่การจัดการโพสต์ นะครับเข้ายังไงครับ กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของตัวเองจะเห็นจุดสามจุดเห็นไหมครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็จะ เลื่อนหาคำว่าการจัดการโพสต์ แล้วก็กดเข้าไปนะครับจะมีให้กรอกวันที่เราก็ไปดูวันที่ในกล่องข้อความสนับสนุนว่าวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ปีเท่าไหร่แล้วก็กดเข้าไปอันนี้แหละคือต้นต้นต่อต้นแรกต้นทางที่เราโพสต์เลยแล้วก็เป็นลบออก ลบออกแล้วก็จะออกนะครับอันนี้แหละคือวิธีลบในกล่องข้อความไม่ออก นะครับแล้วก็เราไปไล่ดูใน แท็ก หรือต่างๆนะครับว่ามีโพสต์อะไรไหมนะครับที่เราลบไม่ออกเพราะว่าอะไรครับคือบางคนลบลบไม่ออกในกล่องข้อความสนับสนุนเนี่ย นะครับมันมีผลนั่นก็คือการติดเหลืองใช่ไหมครับติดเหลืองเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองเนี่ยเราจะแก้ไม่หายนะครับเพราะว่าอะไรครับเกิดจาก เราเปิดเปิดโหมดมืออาชีพนะครับไม่รู้ว่าเราทำกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการแชร์คลิปคนอื่น นะครับการแชร์รูปภาพโป๊เปลือยกายสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับหรือแชร์หวยเนี่ยคือมันผิด นะครับเราไม่รู้ไง พอเราแชร์ไปนานๆไปคือเราไม่รู้พอพอเรามาเปิดเป็นโหมดมืออาชีพเราเป็นโหมดสาธารณะเพื่อสร้างรายได้เนี่ย นะครับคือโพสต์เขาก็จะจัดการว่าเออเธอมันผิดกฎชุมชนนะเธอต้องไปลบออกอ่าถ้าเธอไปลบออกเธอก็ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ถ้างั้นแล้วเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับอันนี้คือมีผลกับในช่องของเรามีผลกับโปรไฟล์นะครับส่วนมากก็จะเจอในโปรไฟล์ที่เราเปิด สมัครมาหลายปีเนี่ย สามสี่หกเจ็ดแปดปีเนี่ยบางคนต้องกลับไปสมัครใหม่ก็มี นะครับนั่นแหละคือมันแก้ไขไม่หายไงมันกิจกรรมมันเยอะฉะนั้นแล้วคือเพื่อนๆมือใหม่ต้องเรียนรู้และเข้าใจนะครับว่าโปรไฟล์เราเช็คดูดีๆเคลียร์หลังบ้านตัวเองให้สะอาดที่สุดลบออกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปโอ้เสียดายรูปเก่าๆเสียดายวิดีโอถ้าคุณอยากจะเปิดสร้างรายได้เงี้ยผมแนะนำเลยนะครับเคลียร์หลังบ้านให้สะอาด